ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเนาะครับเนาะ ครับทีมงาน เพิ่งส่งเลขเขามาหามาให้นะครับ คือมื้อนี้นะครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขของเซียน เซียนเลขวิ่งนะครับ มาแล้วนะครับเนาะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่บ่เข้าเด้อ เอฟ ซี เด้อพ่อแต้มก็ขอบอกไว้เนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ก็งวดนี้ก็เฮาก็มาตามกันต่อ ลองเบิ่งอีกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับจะเป็นจังโชคจังบุญ ครับวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะรัฐบาลไทยเฮาออกเจ็ดสอง เจ็ดสอง ศูนย์สอง ครับเลขล่างก็ออกหกหกนะครับ ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สองท้ายครั้งที่หนึ่งท้ายครั้งที่สองเนาะครับเนาะ ครับเอาโปรแกรมภาพมาติดตามเบิ่งเนาะครับเนาะ เซียนเลขวิ่งนะครับ ครับวันที่สิบหกเนาะครับเนาะ สิบหกตุลาคมสองห้า หกหก ครับถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ เซียนเลขวิ่ง สมเป็นเซียนบ่เนาะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาเป็น บนล่างนะครับเน้นบนล่าง ครับเพิ่นว่ามวลนี้มั่นใจว่าซั่น ครับบนล่างวิ่งได้เลยสองกับเก้านะครับ เพิ่นว่างวดนี้นะครับถ้าเลขวิ่งบ่เข้า ก็สิเซาส่งมาให้พ่อแต้ม นะครับ เอาลองมึงดูสิแม่นความคือเว้าบ่เนาะครับเนาะ จออะไรก็มั่วๆเนาะพี่เนาะ ครับบางคนจับคู่ให้ครับ หลักสอง สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สามหางนะครับหลักสอง ครับ มานี่หลัก เอา หลักเก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก ซ้ำนี่นะครับ แล้วก็มีเลขสามตัวมานำอยู่ เลขสามตัว แปดเก้าหก แปดเก้าหก สี่เก้าสาม ห้าสองหก นะครับ ให้มาจากสี่เนาะครับเนาะ แสดงว่าหลักสองนี่เน้นสองหกเนาะครับเนาะ สองหกหกสองยังไปประมาณนี้แหละ ก็สิมีเก้าหก สามหาง บ่หลายนะครับเนาะ ครับแต่ว่าคัน เอฟ ซี มักหลักสองกะ มันออกศูนย์สองแล้วนะครับเนาะ มันก็เหลืออยู่สองหกสองเจ็ด หลักสอง นะครับแต่ว่าเพิ่นเน้นมากเก้าตัวเดียว ส่วนเลขสามตัวเฮากะ เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ มักตัวใดเฮากะพิจารณาเบิ่ง แปด เก้าหกสี่เก้าสามห้าสองหก นะครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายเด้อครับเด้อทีมงาน นะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอให้เข้าได้เด้องวดนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกกับพ่อแต้มคักอยู่ว่างวดนี้ถ้าเลขวิ่งบ่เข้า จะเซาส่งมาให้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะครับเนาะเอาก็ลองเบิ่งไว้วันที่สิบหกนี่รู้ละ เข้าบ่เข้าเนาะครับเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำเด้อครับเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ครับที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อกับมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับขอให้โชคๆมันๆกันนะครับเด้อวันที่สิบหกนี้เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บ อย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกหกขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกัน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เออเอาอย่าลืมนะครับเด้อขันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม